มาดูการใส่ลูกหมากนะครับ ก็ถ้าซื้อไปใส่เองนะครับน็อตตัวนี้นะครับ น็อตตัวนี้ น็อตตัวนี้นะครับ ก็ใส่ แล้ว ขันให้แน่นนะครับ ให้แน่นเลยอย่าให้มันมี
อ่ะเรา
ระยะนะครับ
ตาตรู
ก็ขันให้แน่น นะครับ ถ้าขันไม่แน่น ผลที่ตามมาก็คือ ลูกหมากหลวม บางทีไม่หลวมนะครับ อาจจะเป็นตัวเบ้าลูกหมากนะครับ นี่อย่างคันนี้นะครับ ลูกค้าเขาเอาไป เชื่อมนะครับทำตัวบูชข้างในใหม่แล้วนะครับ เหตุผลที่ต้องทำก็อาจจะเป็นเช่นนี้นะครับ ขันน็อตลูกหมากไม่แน่นนะครับ ขันให้แต่พอเห็นรูแล้ว ใส่สลักเข้าไปนะครับ พอใช้งานไปปั๊บมันโยกได้นะครับ พอมันโยกได้มันก็กินเบ้านะครับ แล้วก็ พอตัวนี้ ยางลูกหมากตัวนี้ก็ น่าจะอัดจาระบีเยอะเกินไปนะครับทำให้ยางลูกหมากขาดนะครับ ขาดเสร็จฝุ่นมันเข้านะครับ ฝุ่นมันเข้าเสร็จก็หลวมนะครับหลวมไปนะครับ ที่การบำรุงรักษาก็ ไม่ต้องอัดเยอะนะครับ อัดแค่นิดเดียว ถ้าเห็นยางตัวนี้ขาดแล้วก็
เป็นที่ตาตาเลยเนาะ
เปลี่ยนได้เลยนะครับ อย่าปล่อยไว้นานนะครับ อยากหมดแค่นิดเดียวนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็มีขายข้างนอกมีขายนะครับ นี่อย่าลืมดูแลกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ